ทุกท่านครับ ตอนนี้พ่อหนิงอยู่กับคุณพ่ออ้นนะครับ อธิการบ้านเนนนะนี่ดูบ้านเนนก่อน เนี่ยด้านหลังด้านหลังเห็นไหมครับ สวยไหมครับบ้านเนนสวยมากๆนะพ่ออ้นก็ ครั้งที่แล้วพ่อหนิงได้มาทำคลิปสะพานตรงนี้ เดี๋ยวให้พ่ออ้นได้พูดหน่อยนะครับ เรื่องสะพานนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ทำบุญด้วยนะครับ โอเคเชิญพ่ออ้นนะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านเองคำริศรีราชานะครับ ก็หลังจากที่พ่อหนิงได้ปล่อยออกไปนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดซ่อมแซมสะพานลอยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เราทำก็คือหนึ่งก็คือการขัดทาสีใหม่นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมเสาเดิมที่มันผุพัง แล้วก็มีโอกาสที่จะล้ม ก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาเหล็กแทนนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ให้บริเวณให้สวยงาม แล้วก็มีเสาเพื่อค้ำเพื่อความปลอดภัยของน้องๆที่กำลังเดินข้ามมาจากโรงเรียนเวลาที่ ไปและกลับโรงเรียนที่อัสสัมศรีราชานะครับ แล้วก็มีการติดแผ่นเมทัลชีตแล้วก็ติดโลโก้ทำทาสีใหม่กันเองนะครับนะแล้วก็ช่วยกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านใจดีนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือ สะพานลอยแห่งนี้ให้เป็นสะพานบุญสะพานแห่งความรักให้กับคนอื่นนะครับ เพื่อน้องเขาได้สามารถแบ่งปันความรักที่ได้ให้กับคนอื่นต่อไปนะครับตอนน้องก็เดินทางกลับมาจากโรงเรียนนะครับ นะก็อันนี้เป็นชั้นม.3 นะครับ ก็เพิ่งจะสอบเก็บคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อีกเดือนมีนาก็จะปิดเทอมนะครับ ก็ขอภาวนาให้กับน้องเนนด้วย แล้วก็ภาวนาให้กับพวกเราด้วย แล้วก็พวกเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวให้พ่ออ้นได้พูดถึงกระแสเรียกหน่อยนะ เชิญชวนทุกคนมาเข้าบ้านเนนหน่อยนะครับหันมาฉากทางบ้านเนนบ้างบ้านเนน ตอนนี้มีกี่คนแล้วก็ ใครหากระแสเรียกได้พ่ออ้นเชิญ
ครับก็นี่ก็เป็นตึกบ้านเนนคำเรียศรีราชานะครับ เราก็เพิ่งได้โลโก้ใหม่ด้วยความใจดีของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีสนามกีฬามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ ปัจจุบันก็มีเนนอยู่ 36 คนนะครับ ก็มีสมัครเข้าใหม่ 9 คนนะครับ ตอนนี้เราก็ นะปิดรับสมัครแล้วนะครับ แต่ว่าปีหน้าหรือโอกาสหน้าเราก็ยินดีต้อนรับกับผู้ปกครองที่อยากจะส่งบุตรหลานเข้ามาอยู่ในบ้านเนนที่นี่นะครับ ทุกท่านเพราะที่นี่นอกจากจะฝึกอบรมเนนแล้วให้เป็นเยาวชนที่ดีแล้ว กีฬาดนตรี จิตอารมณ์การดูแลคนเจ็บป่วยช่วยเหลือสังคมบ้านนี้พร้อมที่จะให้กับทุกๆท่าน ให้กับลูกหลานของท่าน แล้วก็ไว้ใจเราได้เพราะเราดูแลลูกหลานของท่านอย่างดีนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับสามเณรแล้วก็จิตอารมณ์ของคณะคาเมเลียที่ทำงานกับคนเจ็บคนป่วยจะก้าวหน้าต่อไปในการเสด็จและพรของพระนะครับก็ขอพระอวยพรทุกท่านนะครับต้นนี้ปลูกได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มให้ ออกดอกออกผลนะครับนะลูกก็
อ่า
เริ่มใหญ่ๆนะครับพันธุ์เพชรราชานะครับค่อยๆปลูกไปนะครับ มีใต้ข้างก้นลูกใหญ่มากแล้วก็มีน้อยนา
อ่า
มีมะม่วง
โอ้ปลูกเยอะเลยนะมีมะม่วงนะ
มีกระท้อนเยอะๆนะครับ แล้วก็มีตะลิงปิงมีมะนาว
อ่า ครับ เออ
กล้วยทุกอย่างปลูกเพื่อเป็นไม้ผลเพื่อเป็นสื่อที่บอกว่ากระแสเรียกเราปลูกอะไรเราก็ได้สิ่งนั้นนะครับ
ครับ
ปลูกเด็กให้เป็นเด็กที่ดีกับเยาวชนสังคม
อ่า
ผลที่ได้มาก็เหมือนกับน้องเนนที่มีกระแสเรียกปลูกไปหลายชนิด เหมือนกับน้องเนนที่มีหลาย มาจากหลายที่หลายแห่งนะครับ แต่รู้สึกแล้วผลก็ได้ออกผลผลิตนะครับ ก็ นี่ครับผลผลิตที่ทำให้เด็กๆได้เห็นว่าเราทำเราได้ แล้วก็ผลผลิตก็เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนึงนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับผมพระอวยพรครับ
ครับ
ครับ